ตัวเขานะคะชอบคุณตรงไหนนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดไพ่มาทั้งหมด10ใบนะคะ เขาชอบหรือว่าเขา คลั่งรักคุณตรงไหนกันแน่นะคะสำหรับใครนะคะที่สอบถามมาเรื่องของมูเตลิปนะคะลิป matte by เจดารินอันนี้นะคะ เป็นลิปสี matte เนื้อ matte นะคะ เนื้อ matte กำมะหยี่นะคะ เป็นลิปที่ผ่านการปลุกเสกนะคะ ไม่ใช่สายดำนะคะ เราทาทุกวันได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงที่เราจะต้องไปเจรจาเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าการอภิปรายการพูดการทำสัญญาอะไรต่างๆนะคะ เรา ใช้ลิปนี้นะคะในการขอนะคะ เวลาที่เราทาเนี่ยก็ให้นึกถึงครูบาอาจารย์นะคะ ขอให้ท่านให้พรเราเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา เป็นเนื้อ matte กำมะหยี่คือมันดีมาก มันทำให้หน้าไม่ drop นะคะ ทาได้ทั้งวันแล้วก็ไม่แห้ง ลิปบางยี่ห้อมันจะแห้งใช่ไหม แล้วก็อันนี้ไม่แห้งแต่มันก็ติดทนนานแล้วมันไม่ติดแมส ดีมากนะคะ คือ feedback ที่ ซื้อไปเนี่ยดีทุกคนหญิงบอกเลยชอบทุกคนนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ที่หญิงทานี่คือเบอร์5นะ จริงๆเบอร์5จะเหมาะกับคนผิวขาวหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนผิวสองสีนะคะ ก็ทาเบอร์1เบอร์1กับเบอร์3ขายดีสุดเลยนะคะ peak มากเพราะมันเข้ากับผิวคนไทยนะคะ ผิวแบบสองสีอย่างเงี้ยนะคะ ทาแล้วสวยนะคะ สวยแล้วก็ให้โชคด้านการเจรจาด้วยนะคะ จะสั่งซื้อที่ตะกร้าก็ได้ หรือว่าจะกดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูไพ่พร้อมกันว่า เขาชอบคุณตรงไหนนะคะ เขาชอบคุณตรงไหน จะเลือกไพ่มา10ใบนะคะ ชอบคุณตรงไหนบ้าง 1 2เดี๋ยวดูผมตรงนี้ <laughs> ตลกอ่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10ใบที่1นะคะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้านะ ใบแรกนะคะ ใบที่2เป็น Queen of Cups นะคะ ใบที่3นะคะ เป็นไพ่ The Moon นะคะ ใบที่4เป็นไพ่ The Fool นะคะ ใบที่5เป็นไพ่แห่งเมนนะคะ ใบที่6เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ใบที่7เป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้าค่ะ10ไม้เท้านะคะ The Strength ค่ะใบสุดท้ายนะคะโหคุณมีเสน่ห์ขนาดนี้นี่เองนะคะ เสน่ห์ของคุณนะคะที่เขาชอบเนี่ยอาจจะไม่ใช่รูปร่างหน้าตานะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องของความขยันนะคะ ความขยันความ active การที่คุณเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ เจ้ากิจกรรมนะเป็นคนขยัน active ตลอดเวลา คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงาน มีกิจกรรมเยอะนะคะ แต่ว่าเป็นคนใจดีนะคะ Queen of Cups เนี่ยเป็นตัวแทนของแบบ แม่หรือว่าเป็นตัวแทนของแบบภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่นหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นมีน้ำใจนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ ที่ทำให้เขารักคุณเลยเนี่ยเป็นคุณเป็นคนที่ดูไม่ออกนะคะคุณแบบบางทีคุณก็เหมือนจะอ่อนแอแต่คุณก็เข้มแข็งนะคะบางทีก็เหมือนจะเป็นคนแบบ แบบร้ายๆจริงๆก็เป็นคนจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขาแบบมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวคุณเยอะแต่ว่าพอเขาแบบไปรู้จักคุณมากขึ้นเนี่ยข้อสงสัยที่เขาสงสัยเนี่ยมันหายหมดเลยนะคะมันกลายเป็นเรื่องที่ดีนะคะคือ1คุณเป็นคนฉลาด2คุณเป็นคนขยันนะคะ3คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ4คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยถือสาใครประมาณนั้นนะแต่ว่าความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณอาจจะเก็บไว้เองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะอะไรประมาณนี้นะคะดีอยู่นะ ดีอยู่ไปว่าไม่ดีนะดีนะคะเขามองคุณดีมากเขาชอบทั้งหมดทั้งมวลมันก็เลยทำให้เขาชอบคุณนะคะคือมันไปอยู่ที่นิสัยนะคะไปอยู่ที่นิสัยการวางตัวความฉลาดอะไรต่างๆคือไม่ได้ชอบที่แบบหน้าตาผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าจะเป็นเรื่องรองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่ม5ใบว่าไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ใบที่1นะคะเป็นไพ่5เหรียญนะคะใบที่2นะคะเป็นไพ่พระค่ะใบที่3เป็นไพ่ Queen of Wands นะคะ The Magician นะคะแล้วก็เป็นไพ่ Hermit นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามองว่าคุณเป็นคนใจบุญนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นแม้ว่าการที่คุณช่วยเหลือคนอื่นไปคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะคะหรือบางทีคุณอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะคะแต่คุณก็ช่วยด้วยใจบริสุทธิ์นะคะคุณน่าจะเป็นคนดีพอสมควรนะในคนที่เปิดผ่านมาเจอเนี้ยนะคะเหมือนคุณไม่ค่อยถือสาใครอะแล้วก็บางทีคุณโดนเอาเปรียบด้วยซ้ำนะคะเขาก็ดูออกนะคุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนใจบุญโอเคเขาชอบคุณที่ใจค่ะเขาชอบคุณที่จิตใจนิสัยนะคะการทำงานอะไรต่างๆนะคะโดยมองข้ามรูปร่างหน้าตาไปแต่นะคะเรานะคะก็ต้องรักษารูปร่างหน้าตาให้ดูน่าเข้าหานะคะสนับสนุนให้ทุกคนสวยหล่อนะคะโอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวเนี่ยนะคะก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะก็จะมีแบบโทรคุยแล้วก็แบบพิมพ์ตอบนะคะถ้าแบบอยากคุยด้วยอยากจะแบบปรึกษาเรื่องอะไรต่างๆนะคะก็กดลิงก์มาได้นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ